สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เขาวงพระจันทร์ลพบุรีนะคะ ที่มีบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น เราจะมาขึ้นกันนะคะ ให้ทันพระอาทิตย์ตอนตอนนี้สี่โมง ไม่ใช่ ตอนนี้ตีสี่สิบสองนาทีนะคะ จุดหมายปลายทางเราอยู่ตรงนู้น ไปกันเลยค่ะ ไปกันต่อ คิดแล้วก็ท้ออยู่นะ ไปกันต่อ เราอยู่ตรงทางขึ้นแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ อากาศหนาวนะคะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ องศา ไม่ถึง ยี่สิบสาม ประมาณนี้ งั้นเราไปเจอกัน ข้างบนเลยนะ เราถึงบันไดขั้นที่หนึ่งแล้วค่ะ อันนี้มันแค่เริ่มใช่ไหม แค่เริ่มแค่เริ่ม ตอนนี้เราเห็นเมืองจากด้านบนแล้ว ระหว่างทางก็จะมีที่พัก ให้ได้พักหายใจกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ แปดร้อย กว่าขั้นนะคะ ทุกคนดู เอาเรื่อง ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ขั้น ไปกันต่อ วิวจาก หนึ่งพันหกร้อย ขั้นนะคะ นี่คือสภาพเราตอน หนึ่งพันหกร้อย ขั้น
น้าเหนื่อยไหมถามดิ
ไปกันต่อ ไปกันต่อ สองพัน ขั้นแล้ว ฟู้ เอาไปกันต่อ จะว่าไปแล้วมันมืดมากเลยนะทุกคน แล้วก็ แล้วพูดคำว่าไปกันต่อเยอะมากเพราะว่ารถติด <laughs> แล้วก็อยู่ที่ สองพัน กว่าขั้นแล้วนะคะ มองวิวจากข้างบนก็สวยด้วย เดี๋ยวไปดูจากบนเขากันดีกว่า ตอนนี้หนาวมาก แต่ว่ามันก็จะสู้ความร้อนไม่ได้แน่ ทุกคนเห็นไหม น่าจะประมาณ สองพันสามร้อย ขั้นแล้วนะคะ เรามาสัมภาษณ์ทุกคนกัน เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สู้ๆครับบอกดิ สู้ๆกัน
สู้ๆกัน
สู้ๆครับ สู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆครั
อ่ะ สู้ๆครับ
บ
คนนี้เป็นไงคะ โอ้ยอย่าเดินตามสิเดี๋ยวตกนะ สู้ๆโอ้ <laughs> เดี๋ยวเราไปถามคนนั้นนะคะ เป็นไงบ้างคะ
สู้ๆ เหนื่อยมาก
ไปกันต่อ
สู้ๆ ไปนะ
<laughs> เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ขั้นนะคะ อุ้ย หน้าคือแบบไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ขั้นนะคะ ทุกคนดูสิคะสวยจัง ตอนนี้เราอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นแล้วนะคะเหลือพัน เหลือพันขั้นนะคะ ไปกันต่อ ตอนนี้ สามพัน ขั้นแล้วทุกคน เราไปกันต่อ อีกนิดนึงค่ะทุกคน ไปกันต่อ นี่คือวิวจากด้านบนนะคะ ไกลมาก โอ้ my god ว้าวถึงแล้วนะคะผมเป็น
เอาข้าวเนี่ยเอาข้าว
เราขึ้นมาถึงข้างบนก็จะมีข้าวต้มนะคะให้กินแล้วก็มีไข่เค็มขายค่ะ
จะกินน้ำไปนะขอน้ำหน่อยไปนะ
แต่ว่าตอนนี้น่าจะหมดแล้ว ทุกคนต้องแบบว่าพกมาเองบางส่วนนะคะ ข้าวต้มที่นี่ก็เหมือน
ไม่เค็มค่ะ
ก็อร่อย
เนาะ
ข้าวมีไข่เค็ม ค่ะที่กำลังขึ้นค่ะทุกคน นี้เราถึงขั้นที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นของเขาวงพระจันทร์แล้วนะคะทุกคน เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลา หกโมงสี่สิบ หนาวมากค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังแวะถ่ายรูปแล้วก็ไหว้พระกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่าง แล้วก็กลับบ้าน หนาวค่ะ เรากำลังลงนะคะ เหลือหนึ่งพันแปดร้อยขั้นนะคะ เยอะมาก
A few moments later.
ถึงความเป็นจริงแล้วทุกคน ไม่เป็นไรแล้ว แฮ่ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ผ่านสมรภูมิรบมาแล้ว แล้วก็มากินโอนิกิริ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย ใครอยากไปขึ้นก็ลองดูนะคะ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ไม่เหนื่อยเลย ชิลใช่ไหมป้าดา
ชิลมาก
อืม ใช่ ชิลมาก